สวัสดีครับเพื่อนๆยามเช้าตื่นแต่เช้ามาวันนี้จะพามาดูอะไรนะครับ มาดูอะไรที่มันแบบ คนก็อยากได้แบบเนี้ย เรื่องกล้วยๆ <laughs> เรื่องกล้วยๆง่ายๆนะครับ พามาดูกล้วยนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ไปดูกันเลยครับว่ามีเยอะขนาดไหนนะครับ เครือใหญ่ขนาดไหนเครือเล็กขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกมาดูปลีกล้วยก่อนนะครับ ดูเขาปลีใหญ่ขนาดนี้นะครับ แสดงว่าเครือนี่ไม่ธรรมดานะครับ แต่ละต้นนะครับ นี่ดูปลีเขานะครับ ปลีใหญ่มากเลยนะครับ กล้วยเราปลูกไว้นะครับ หลายสวนหลายไร่เลยนะครับ แต่ไปปลูกยาวๆไปตามรั้วนะครับตามรั้ว นะครับ ถ้าเอามาตีเป็นไร่ก็หลายไร่นะครับ รอบด้านหลังอาคารเลยนะครับนี่ครับ มียาวไปหมดเลยนะครับ กล้วยเรานะครับ ดูครับ เนี่ยเครือนี้ก็ไม่เบาครับ เครือนี้ก็ไม่เบานะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ โอ้ดูกล้วยครับ กล้วยที่เราปลูกไว้นะครับ เครือใหญ่มากเลยเพื่อนๆนะครับ น่าจะได้สัก20 หวีนะครับ มีอุดมสมบูรณ์นะครับ มีหลายต้นนะครับ แต่วันนี้จะให้ดู สัก2ต้นนะครับผม นี่ครับ หวีใหญ่มากเลยนะครับ ใกล้ๆก็จะมีต้น ผักอะไรเขาเรียกอะไร มะตูมซาอุหรืออะไรนะครับ ที่กินกับลาบมันนะ มีใหญ่ๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับกล้วยน้ำว้านะครับ มีประโยชน์มากๆกับร่างกายนะครับ เป็นผลไม้ที่ให้ประโยชน์มีวิตามินกับร่างกายอย่างมากเลย นะครับ ให้ประโยชน์มากกว่ากล้วยไอ้ เล็บมือนางนะครับ กล้วยน้ำว้าบ้านเราเนี่ยดีที่สุดนะครับ เอาไปแปรรูปได้นะครับไปทำอาหารได้ นะครับ มีเยอะนะครับเราปลูกไว้เยอะอยู่นะครับ ครับฝั่งนู้นก็จะมีครับมองทะลุออกไปนะ มีอีก2ต้นนะครับ กล้วยมาเรื่องกล้วยกล้วยครับวันนี้ครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ เครือนี้ก็ไม่เบาครับ ดูครับ ดูก้านของเครือ ใหญ่มากครับ เพื่อจะรับน้ำหนัก น่าจะถึง20หวีนะครับ ยาวเฟื้อยลงมา นี่ เราก็จะมีกล้วยกินกันตลอดเลย มีเยอะนะครับ มีเยอะ เนี่ย รอบรั้วเลยนะครับ รอบรั้วปลูกไว้เยอะ ใบตองกล้วยก็ใช้ประโยชน์ได้นะครับ อันนี้ต้นเล็กหน่อยนะครับ ก็จะมีหวีไม่เยอะนะครับ มีปลียังไม่ตัดนะครับ ส่วนคู่นั้นก็โน่นนะครับ สองต้นนั้นก็มีเพียบเลยนะครับ และเนี่ยต้นใกล้ๆนี่นะครับ ใกล้นี่ก็สุดยอดนะครับ หวีน่าจะ 10 กว่านะ 10 กว่านะ ต้นไม่ใหญ่แต่หวีเยอะ นี่ครับ สวนกล้วยป่ากล้วยของเรามีเยอะมาก นี่ครับ สวนนี้ปลูกใหม่ครับ สวนนี้กำลังปลูกใหม่ ดูครับ ขึ้นเต็มเลย ขึ้นเต็มเลยนะครับ กำลังขึ้น ต้นเล็กๆกำลังขึ้นนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปเรื่องกล้วยๆนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ จบพร้อมกับฉากหลังที่มีกล้วยอยู่ข้างหลังนะครับ เรื่องกล้วยๆ ใครๆก็อยากได้ ทำงานให้มันเป็นกล้วยๆ ก็เลยปลูกกล้วยไว้เยอะๆนะครับ เป็นสัญลักษณ์ว่าเราจะต้องทำงานเนี่ย งานจะได้ผ่านพ้นไปง่ายๆ กล้วยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับ wangkham family ด้วยนะครับ เรื่องกล้วยๆครับ ขอบคุณครับ